ดวงประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2567 คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานท่านมีโอกาสที่ดีในทางด้านที่ตนเองถนัด เพราะตัวคุณเองนั้นมีความคิดที่สร้างสรรค์และแหวกแนวเกินจริงนั่น จึงเป็นจุดเด่น ที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียว ทางด้านการเงินมีรายรับที่น้อยกว่าปกติที่ผ่านมาท่านเอง ควรมีการจัดการให้ดีเพราะมีรายจ่ายที่เยอะขึ้นกว่าเดิม ในด้านความรักคุณกับคนรักต่างคนต่างมีเรื่องที่อยู่ในใจไม่เอาออกมาคุยกันสักทีจึงทำให้มีปัญหามาจนถึงวันนี้แบบนี้มันทำให้อึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก ส่วนคนโสดการเริ่มต้นที่ดีมันจะส่งผลดีไปสู่อนาคต คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานการทำงานคุณนั้นได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่อย่างดีทีเดียว แต่ถ้าคุณนั้นไม่ลงตัวเองจนเกินไปความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อมนี่เอง ทางด้านการเงินช่วงนี้ดีไม่มีปัญหาอะไรมีรายได้เข้ามาไม่ขาด ในด้านความรักคนรักและคุณนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกัน ส่วนคนที่โสดเจอคนที่ใช่เข้าให้แล้วเขาคอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญทำอะไรก็อย่าแสดงออกจนเกินจริงมันไม่ดีเลย เพราะมันอาจทำให้คุณต้องเสียใจในภายหลังได้ ในด้านการเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามาตลอดก็จริงแต่รายจ่ายมีมากไปมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ควรบริหารให้ดี ส่วนความรักคนมีคู่คนรักดีคอยดูแลใส่ใจตามใจทุกอย่าง ส่วนคนโสดรักใครชอบใครก็อย่ามัวแต่จดจดจ้องจ้องมันไม่เป็นผล คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานมีความก้าวหน้าดี และมีโอกาสเติบโตขึ้นได้อีกในอนาคต ส่วนการเงินรายได้มีเข้ามาแบบต่อเนื่องตามผลงาน ทางด้านความรักคนที่มีคู่เป็นความรักที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน จนทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ ส่วนคนโสดอาจได้พบคนที่ใช่แต่อย่าปล่อยให้หลุดมือละคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานตัวคุณเองควรคิดให้ดีและรอบคอบก่อนที่จะไว้ใจใครสักคน ในด้านการเงินถ้าเหงื่อไม่ออกนี่อย่าฝันเลยว่าจะได้มัน ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่ความรักเริ่มเย็นชาเพราะปัญหาต่างๆที่หมักหมม ส่วนคนโสดอาจได้พบเจอคนที่ใช่แต่ไม่ได้อย่างใจหวัง คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานตัวคุณเองอาจได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่เกินความคาดหมาย แต่ถ้าสำเร็จก็จะมีชื่อเสียงในทางด้านนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทางด้านการเงินรายได้ก็ดีอยู่นะแต่รายจ่ายหนี้สินมีมากเกินไป ส่วนความรักคนที่มีคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแบบที่ควรจะเป็นส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ต้องการ คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานการทำงานแบบผักชีโรยหน้าอย่างนี้ไม่ดีเลย เพราะมันเป็นผลเสียแบบใหญ่หลวงเกินคำบรรยาย ด้านการเงินดูๆแล้วเหมือนมีเงินแบบไม่ขาดมือแต่ที่จริงไฉนเลยมีแต่เงินหมุน ส่วนความรักคนที่มีคู่คนรักคุณเป็นคนเก็บอารมณ์ได้ดีแม้ในใจนี้บอบช้ำอย่างมากมาย ส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจก็จริงแต่เขาจะสนใจคุณหรือเปล่า